สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มีภารกิจครับหยุดงานบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับเนาะวันเจอดีนะครับเนาะวันพฤหัส ก็เลย พาพี่น้องมาทาสีครับ <laughs> ทาสีห้องพี่น้องนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ครับทาสีห้องให้ไม่ให้หลาน นี่ครับ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง ได้รับภารกิจมื้อนี้ <laughs> ทาสี นี่ โอ้ยเพื่อนพี่น้องรอบเป็นพันแล้วอยู่ครับมาแล้วพี่น้องมาซอยพี่ยีซีในเรื่องมื้อนี้ครับเนาะนี่ ครับ อันนี้ห้องอันนี้ห้องหนึ่งนะครับแล้วในข้างนอกอีกอย่างอีกหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับเนาะมาซอยพี่ยีซีเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะไปครับไปเบิ้งข้างนึงครับห้องนี้ยังลอกมายังกระดาษยังไม่ได้แล้วอยู่ครับแต่ยังคึกเลย ฟังข้างบนนะครับเนาะนี่ ห้องอยู่บ้านพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานกันเลย รับภารกิจทาสีมื้อนี้พี่น้อง <laughs> นี่ครับเบื้องข้างนอกนะครับในพีซี ทาได้รอบนึงแล้วครับเนี่ยเนาะยังไม่แล้วดอกพี่น้อง นี่ ขึ้นไว้รอบนึงก่อนครับนี่บ่แม่นว่าจะเป็นแต่พ่อครัวเด้อพี่น้องเอ้ย ทาสีก็เป็นเด้อนี่ครับ นี่ครับ ทาได้รอบนึงแล้วครับแล้วก็เก็บงานทั้งเทิงแล้วก็สิทารอบสองเลยนะครับเนาะ นี่ครับมาพี่น้องมา มาทาสีซอยพีซีนี่ นี่ครับ หลายครับพี่น้องที่แล้วให้บ่บุที่คอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะหยุดงานมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดก็เลย ทาสี นี่ครับฟังหนึ่งอีกแล้วครับเนาะนี่ก็พีซีก็ขึ้นมาได้รอบนึงแล้วครับเนาะก็ยังไม่ได้เก็บ ขอบข้างบนนะครับนะพี่น้อง หลายอยู่มื้อที่แล้วว่าคุณเอาตอนอยู่ใน ทางยางมื้อนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะนี่ครับเอาแต่หน้าห้องเอาแต่หน้าห้องอาบน้ำแล้วหาห้องส้วมห้องแล้วก็ในห้องก็สิลอกกระดาษนะครับเนาะ มื้ออื่นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะติดต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับนี่โซนประตูทางเข้าด้วยพี่น้องเรื่อยก็ขึ้นไปแล้วครับเนาะแล้วก็ยังยัง ยังไม่ได้เก็บขอบข้างบนนะครับเนาะ นี่ ใครพี่น้องเบิ่งซื้อดอกพี่น้องนะบ่มีหยังดอก ครับทาอะไรแล้วเบิ่งที่ งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะสาสีที่กี้มันเป็นสีเหลืองเนาะครับเนาะขึ้นเป็นสีใหม่ ครับเจ็ดหลังจากแล้วทางในแล้วก็สิมาทางนอกเลยเด้อครับเด้อพี่ในห้องสโลงไงครับ นี่เป็นสีเหลืองก็สิเปลี่ยนเป็นสี ขาวเบิดนะครับเนาะนี่ในห้องสโลงนะครับเนาะนี่ ก็ยังบ่ได้เก็บของดีนะครับเนาะก็ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะนี่ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยครับเนาะเมื่อกี้เป็นสีเหลืองหลานน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ไข่ นี่ครับ นี่ครับแล้วจากห้องสลงจากอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะมาโซนห้องครัวนะครับเด้อนี่ครับนี่ โซนในห้องครัวนะครับเนาะนี่ ก็จะได้ทาสีใหม่หมดครับนี่เป็นนี่ ครับโซนทั้งในครัวนะครับเนาะ จะได้เปลี่ยนสีใหม่หมดนะครับเนี่ยก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่ครับโซนในครัวนี่ก็ที่ ทาสีใหม่หมดพี่น้องทาสีขาวหมดนี่ มาเด้อพี่น้องเอ้อมาซอยพญีซีนะพญีซีก็เซาเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วครับเพราะอยู่ฝรั่งเศสนี่ก็ได้ เป็นซีเปียดนะครับเนาะ เดือนละพันกว่าบาทนะครับเนาะบ้านเขาก็เป็นเงินหลายหมื่นอยู่เด้อครับแล้วสามหมื่นกว่าเลยค่าเช่าบ้านอยู่ฝรั่งเศสนะครับเนาะบ่แม่นว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ ที่สนุกสำบายบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่เด้อครับเด้อ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เดี๋ยวจะโซนนี่ก่อนครับเนาะโซนในห้อง ทางยางในห้องนี่แล้วก็ นี่ครับท้ายมันจะเลี้ยวให้บ่พี่น้องมือนี่ นี่ครับสี เป็นฮอต พอครัวเป็นฮอตสร้างสีเป็นฮอตสร้างใหม่ไปเด้อพี่น้องพญีซีเฮ็ดได้หมดเด้อครับเด้ออยู่ฝรั่งเศสผู้ใดจ้างพญีซีก็ไปเฮ็ดหมดแล้วครับเนาะปูกระเบื้องแน่ทาสีแน่ได้หมดทุกแนวครับนี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนพญีซีนะครับเนาะนี่ก็ห้องนอนหลาน นี่ สิเฮ็ดให้มันแล้ว คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเนาะแล้วยามใดก็ ยามนั่นล่ะพี่น้องนี่ ทาสีแล้วก็จะมาเลาะกระดาษ ลิ้มเทิงนี่ครับเลาะกระดาษลิ้มเทิงออก นี่ แต่ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งซิแล้วครับ <laughs> วันหยุดก็บ่มีหยังหรอกครับนี่นี่ละงานก็ต้องไอ้แกะเล่นอยู่บ้านนะครับเนาะนี่ นี่เปลี่ยนเป็นสีเลยที่เก็บงานไปเลยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนี่เป็นห้องห้องส้วมนะครับเนาะนี่เป็นห้องอาบน้ำเขานะครับเนาะนี่นี่อีซีกระทะ ได้รอบนึงแล้วครับเราก็ได้เก็บข้างบน เก็บงานแล้วก็ท้ายขึ้นอีกรอบสองก็จะงามเนาะครับเนาะอันนี้เขาทาเป็นรองพื้นไปก่อน นี่ครับ ทารองพื้นไปเรียบร้อยแล้วก็ ห้อง บ้านซีเปียดนะครับสามห้องนอน บ้านพญซีก็เดือนละพันกว่าบาทแล้วเป็นบ้านหลวงเนาะครับเนาะพญซีขอบ้านหลวงได้ก็ เป็นบ้านเขาก็เลย เฮ็ดให้มันดีอีกหน่อยนะครับเนาะที่พักที่เซาเขา นี่หลังจากเฮ็ดงานพักผ่อนมาแล้วก็มื้อวันหยุดก็ได้ต้องมาเฮ็ด ทาสีงามๆจะได้เป็นบ้านเจ้าของเองนะครับเนาะ เฮ็ด ครับเบื้องอีกอย่างน้อยนะครับพยีซีที่ขอเก็บงานข้างบนครับนี่ แล้วก็ที่มาถ่ายทำให้พี่น้องเบื้องอีกเทียนึงนะครับเนาะ หาได้ครับเด้อมาซอยพยีซีนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวขึ้นบัตรท้ายแล้วเดี๋ยวที่ท้ายทำให้พี่น้องเบื้องอีกเทียนึงนะครับเด้อมามาครับขอแรงใจมา ซอยพยีซีเลยนะครับเด้อนี่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจตามมากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พยีซีนั้นไปด้วยครับนี่ครับวันหยุดก็ไม่ได้หยุดดอกพี่น้องเอ้ยก็มา เลาะกระดาษทาสีใช้อย่างให้ลูกให้หลานไหมนะครับเนาะบ้านเลย ครับยังบ่แล้วนะครับยังตั้งหลายนะครับเนาะ ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวท้าแล้วแล้วพยีซีที่เฮ็ดให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกเทีนึงครับเนาะนี่ครับพยีซีก็ขึ้นเก็บมุมทั้งทั้งเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่ วันนี้ก็ติดขึ้นสีรอบสองแล้วครับรอบนี้ครับรอบสองมันก็จะงามแล้วครับนี่ รอบสอง นี่ขึ้นเก็บริมบนเรียบร้อยเปิดแล้วครับนอกก็จะมาขึ้นสีรอบสองพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โดยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะเอ้ยเก็บเรียบร้อยแล้วครับริม นี่ก็แลน สีรอบสองไปแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามา ทาสีซอยพยีซีมือนี้ด้วยครับเด้อ ครับมาลุยกันต่อเลยพี่น้อง ขึ้นสีรอบสองพี่น้องเลย อยู่ประเทศนอกต้องพึ่งพาตัวเองพี่น้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับ จ้างเขาท้ากันหลายบาทได้พี่น้องเลย เอาเฮ็ดได้เอาไปเฮ็ดเอาเองนี่ครับ ทาไปเบิดเลยพี่น้องเลย ประตูประตีก็ทาไปเบิด แบกมือพี่น้องเลย สร้าง <laughs> สร้างเลอะพี่น้อง หาหลอบสองมันคืองามเลยพี่น้องเลยบัด หยุดงานก็ไม่ได้ครับพี่น้อง ไม่ได้ไปเฮ็ด พี่น้องมามาทาสีถ้อยพี่ที่ บ้านเจ้าของเองก็ต้องเฮ็ดให้มันดีเนาะพี่น้องเนาะ ผมอยู่หม่องเต้าเจ้าของ ครับรอบสอง เป็นที่งามอยู่บัดนี้พี่น้องรอบสองเรียบร้อยแล้ว ครับขึ้นสีตั้มเรียบร้อย เออ เป็นแห้งแล้วยังดี งามนี่พี่น้องเลย เลิกงานมาเข้าบ้านมาสีตั้มกันเลย มีแห้งใจเลยแหละพี่น้องเนาะ บ้านมันสะอาดหูสะอาดตาไป นี่ครับ ว่าที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหน่อยพี่น้อง คิดไปคิดมา ถ่ายคลิปเล่นไปให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่าแต่เนี่ย งานทาสีเล่นอยู่บ้าน มาพี่น้องมา งามเลยพี่น้องเลย รอบสอง สีดำเลยพี่น้องเลย ครับเดี๋ยวจะไปยิงซีที่ท้ายแห่งมันแล้วจากนั้นเราไปยิงซีที่ท้ายเอกให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับแล้วก่อนเดี๋ยวแล้วนะครับเนาะ ครับ นี่ก็ท้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องไอ้บัตรเออ นี่ในห้องอาบน้ำพี่น้องท้าเรียบร้อยแล้ว นี่ข้างนอกครับทาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพุ่น งามบ่พี่น้องมันบ่ล่ะ สีอำตั้มเลยบดพุ่น นี่ก็ หลานมาเทศซอยครับนี่ครับลอกเรียบร้อย พร้อมที่จะท้าเลยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ เห็นบ่พี่น้องเรียบร้อยงามบ่พี่น้อง สีอำตั้มบ่พี่น้องบัดนี้ นี่ครับ นี่หาเรียบร้อยแล้วนี่ หลานไผ่ก็มาซอย <laughs> นี่ครับเหลือแต่อยู่ในห้องครัวนะครับในห้องครัว กับเอ่อห้องสลงนี่ครับเนาะสีเหลืองๆที่เปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยพี่น้องเลย นี่ นี่ หลานซ้าย กับมาซอยหลานน้อยๆกับมาซอย นี่ครับ นี่งามเหรอพี่น้องเอ้ยบ่เหรอ ขาวตำงามแล้วพี่น้องเอ้ยบัด นี่ครับ เดี๋ยวแต่อยู่ห้องนี้บัดนี้กับห้องสลงห้องนอนกับห้องสลงกับห้องครัวพี่น้องบัดนี้ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ขาวอำตั้มเดี๋ยวไปพี่น้องเลย ครับ ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ๆขาวอำตั้ม ตะเศร้าจนสวยพี่น้องเอ้ยมือเนี่ย งามหมดพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ซีนำนะครับบ๊ายบาย